ใส่ความเรียบร้อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์ขวัญนะครับ อาจารย์ขวัญส่งเสื้อผ้ามาให้ผมและก็ตุ๊กกี้คนละตัว อันนี้พี่นาลีก็ส่งกระดิ่งมาให้นะครับผม <laughs> ส่งกระดิ่งมาให้ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็อาจารย์สุการดานะครับ ก็ส่งเมชินนะครับเขาเรียกว่าเมชินเป็นน้ำสกัดจากองุ่นใช่ไหมครับ ผมไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่า แต่ผมลองชิมดูแล้วที่สำนักงาน ทนายความเกี่ยวกับกฎหมายของอาจารย์ขวัญอาจารย์สุการดานะครับ อร่อยมากนะครับ อร่อยมาก เพราะว่าอาจารย์สุการดาเขาจะมีสวนองุ่นหลายสิบไร่นะครับ เป็นร้อยไร่นะครับ เขาก็จะหมักเกี่ยวกับน้ำเมชินนี้นะครับ น้ำเมชินคุณภาพดี ส่งมาให้ผมนะครับ ผมต้องขอกราบขอบพระคุณมากนะครับ อาจารย์สุการดาแล้วก็อาจารย์สิริขวัญนะครับ แล้วก็พี่เมลีนะครับ พี่นารีนะครับ ที่ส่งกระดิ่งสวยๆน่ารักน่ารักมาให้นะครับ ผมก็มาถึงประเทศไทยแล้วอย่างปลอดภัยวันนั้น อาจารย์ขวัญกับพี่นาลีก็เดินทางมาจะมาส่งผมที่สนามบิน แต่ก็มาไม่ทันนะครับ เพราะว่านายจ้างพาพวกผมรายงานตัวแล้ว <laughs> รีบพาพวกผมไล่เข้าเกตเลยก็เลยไม่ได้รอ ผมตอนนั้นคิดอะไรไม่ถูก ก็เลยพากันเข้าไปเลย จำไม่ได้ บ่รู้ว่าเขาไปในเกตแล้วนะ บ่รู้ว่ามันเข้าไปแล้วมันสิออกมาได้หรือบ่มาได้นะบ่อันตอนนั้นคือคิดบ่ออก เพราะว่าเฒ่าแก่เพิ่นรีบกลับนะครับเฒ่าแก่เพิ่นมาส่งพวกผมเพิ่นขี่รถไปส่ง แล้วก็พารายงานตัวพาไปเช็คอินตั้งแต่บ่าย 2แล้วก็พอเช็คอินแล้วแล้วเนาะพาไปรายงานตัวแล้ว แล้วก็ไล่เขาเกียรเลย ผมนึกบ่ออก ผมจนว่าผมเอาพาสปอร์ตเขาเอาพาสปอร์ตบ่ให้เขาเรียบร้อย ค่อยนึกได้บัดนี้กำลังสิเข้าไปตรวจกระเป๋าเอ้าพี่ขวัญกำลังมาว่าซั่น ก็นั่นเลยบ่ได้พ้อกันเลย ก็ต้องขอโทษพี่ขวัญหลายๆด้วยครับเด้อแต่ว่ามื้อนี้ <laughs> พี่ขวัญ มาจากเกาหลี เพิ่นก็เลยนี่แหละส่งอันนี้แหละมาให้ผมเนี่ยโอ้ยนะครับพอดีให้ตากับยายเพิ่นชิมนะครับ ผมชิมดูแล้วอร่อยมาก แล้วก็กระดิ่งสวยๆเสื้อผ้าจากพี่ขวัญมาให้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้มีความสุข
ค่ะ
ทุกท่านนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะปรึกษาเรื่องกฎหมายนะครับ ในเกาหลีใต้นะครับ ผม ปรึกษาเรื่องกฎหมายเรื่องวีซ่าใครอยากจะเปลี่ยนวีซ่าไม่ว่าจะเป็นวีซ่า F5 F6 วีซ่า E9 เปลี่ยนเป็นวีซ่า E7-4 ปรึกษาอาจารย์ขวัญได้นะครับผม อาจารย์ขวัญรับปรึกษาแล้วก็รับอะไรต่างๆเกี่ยวกับ แจ้งความเงินแทจิกึมเงินคุกมินใครมีปัญหาทักหาอาจารย์ขวัญได้ทางสำนักงานยินดีให้บริการนะครับผม วันนี้ก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เป็นไงพอรสชาติเป็นไง แซ่บของเพิ่นบ่ เมชินว่าซั่นเพิ่นว่าน้ำมักองุ่น อันไว้ เพราะว่ามันเป็นจังได๋แซ่บบ่ของเพิ่นบ่
ถ้ามันมีน้ำผึ้ง มันก็แซ่บแล้วมันหวาน
ของฝากจากเกาหลี เป็นไง ของฝากจากเกาหลี บู๊ยดอกเดียวเลย
แซ่บกว่าปะ บ่อุ้ยหวานแซ่บอ่ะ
เสียบขนาดที่ฟิล์มมันบ่เคยกินมันยังกินน่ะนะเอา
หวานอร่อย
ของแพงนะสิบอกให้แบบบักแพงเลย เพิ่นเฮ็ดกินเองเนี่ยผมบ่ได้ขายพร้อมในเกาหลีน่ะเพิ่นมันของแพง เพิ่งด้วยนี่ บ่เคยกินมันยังกินเลย ติดใจ
เมื่อกี้ว่าบอกว่าบ่เอาหลายโอ้
เสียดายเด้บัด <laughs> ก็บอกแล้วว่ามันของแพงกินหลายบ่ได้
แซ่บอยู่หวาน
อ้วน เออ